มีพัสดุเข้านี่นา งั้นใช้บริการของ Smart Locker เลยดีกว่า ขี้เกียจไปเอาตอนนี้ การใช้บริการของ Smart Locker มีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ เมื่อเข้าสู่หน้าแอปพลิเคชันสามารถล็อกอินด้วยรหัสผ่าน กดปุ่มบวกสามารถกรอกข้อมูลและกดยืนยัน แอปพลิเคชันจะประมวลผลไปยังพนักงาน และแสดงขั้นตอนการทำงานของพนักงาน เมื่อพนักงานได้รับออเดอร์จากผู้ใช้งาน พนักงานจะทำการกดยืนยันในแอปพลิเคชัน ก่อนการนำพัสดุเข้าตู้ เมื่อทำการยืนยันเสร็จสมบูรณ์ พนักงานจะเดินทางไปยังศูนย์คัดแยกพัสดุ เพื่อนำพัสดุของผู้ใช้งานเข้าสู่ Smart Locker แต่ก่อนการนำพัสดุเข้าตู้ พนักงานจะต้องจัดทำการยืนยันข้อมูลอีกครั้งที่ Smart Locker ดังนี้ กดทำรายการส่งพัสดุ เลือกหมายเลขช่องที่ยืนยันในแอปพลิเคชัน สแกนยืนยันข้อมูลผู้ใช้งาน และกดเสร็จสิ้น ข้อมูลการส่งพัสดุของพนักงานจะแสดงการยืนยันไปยังแอปพลิเคชันของลูกค้า เมื่อถึงเวลารับพัสดุ จะมีขั้นตอนการรับพัสดุง่ายๆ ดังนี้ ผู้ใช้งานสามารถกดทำรายการรับพัสดุ และกดหมายเลขช่องที่ได้รับจากแอปพลิเคชัน กรุณาสแกน คิว อาร์ Code เพื่อยืนยันข้อมูล ระบบจะประมวลผลสักครู่ หลังจากนั้นสามารถชำระค่าบริการ และกดยืนยันการชำระ เพียงเท่านี้ฉันก็ไม่เคยกังวลเกี่ยวกับปัญหาของพัสดุอีกเลย